เดินถ่ายไปเงี้ยคือจะได้รู้ว่าเราเดินจริง ไม่ไหวแล้วโว้ย เมื่อกี้มีคนแซวว่ายูทูบเบอร์ด้วยว่ะ ชาอะไรวะเนี่ย ไม่เลยเลย ชาอะไรวะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Double T นะครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรกันใช่ไหมรู้สึกว่าชาแบบนี้มันไม่ค่อยแบบจะถูกปากอะครับน้องๆวันนี้เราจะมาตามหาชานมไข่มุกเอ้ยชานมไต้หวัน ในตำนานนะฮะตอนนี้ก็มาขายที่ไทยแล้วนะครับที่เซเว่นนะฮะแต่บอกเลยว่าหายากมากๆนะครับผมวันนี้ผมจะไปเดินหาซื้อที่เซเว่นนะครับแถวละแวกบ้านผมนี่แหละดูว่าวันนี้เราจะเจอหรือเปล่านะครับผมโอเคครับงั้นก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูเซเว่นแรกกันเลยนะเนี่ยอยู่ข้างหลังผมเองเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่าทุกคนนะเดี๋ยวไปดูกันไป let's go เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะฮะเขาไม่ให้เราถ่ายเนี่ยงั้นเราก็ไปเซเว่น2กันเลยดีกว่า ก็มาถึงเซเว่นที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เนื่องจากเขาไม่ให้ถ่ายคลิปนะฮะเดี๋ยวผมเข้าไปดูให้แล้วกันว่าเซเว่นที่2มีหรือเปล่าไปเลยลุยโอ้แดดแรงมาก เซเว่นที่3ผมจะเข้าไปดูให้นะฮะ แต่ถ้าไม่มีอีกก็ผมจะถามแล้วนะว่ามีขายหรือเปล่าเพราะว่าแม้แต่ป้ายราคาเรายังไม่เห็นเลยว่ะไปเลยแล้วกัน เรียบร้อย สาขาที่3ไม่มีครับผมก็ถามเขาแล้วนะฮะเขาก็บอกว่า วันหนึ่งก็เข้ามา 4-5 ขวดแล้วก็หมดแล้ว <laughs> ไปลุยกันต่อเลยไม่ย่อไม่ท้อดำแน่เลยวะวันนี้เดินถ่ายไปเงี้ยคือจะได้รู้ว่าเราเดินจริง
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa.
สาขา4เราจะถึงแล้วครับนี่อยู่ข้างหน้าผมเองเซเว่นที่4ก็ไม่มีนะครับเป็นเซเว่นเล็กนะไม่มีแม้แต่ที่ว่างให้วางของเลยนะครับเราก็จะไปเซเว่นที่5กันต่อเลยเร็วๆไปแบบเร็วๆเพราะว่าแถวนี้มันใกล้นิดนึง
Everyone's lining
เซเว่นที่5หมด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 
up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so
ไม่ไหวแล้วโว้ยไปเลยละกัน
Run.
ฮ่า ฮ่า ฮ่าโอ้ยเหนื่อยถือว่าเป็นการออกกำลังกายมาในตัว ถึงแล้วครับสาขา6โคตรไกล ใครที่ดูถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หวังว่าสาขานี้จะมีนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูกันนะครับ เหมือนเดิมไม่ต้องพูดเยอะหมด
In those Gucci slides, yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah.
เอาละครับผมในที่สุดเราก็มาถึงกันสักทีนะฮะ ที่สุดท้ายชายตีหมี่เกี๊ยว เอ้ย ไม่ใช่เซเว่นนะครับ สาขาสุดท้ายแล้ว ทุ่มเทเวลาทั้งวัน ความหวังที่เราจะได้กินชานมไต้หวันก็ขึ้นอยู่กับสาขานี้แล้วนะครับ เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดดีที่สุดนะฮะพร้อมหรือยังพร้อมที่จะกินชานมแล้วพร้อมที่จะกลับบ้านมือเปล่ายังไงล่ะ <laughs> ไป
All the girls around the world, they wanna be there. And all the
ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วครับผม
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ในที่สุดวันนี้เราก็ไม่ได้อะไรเลยครับทุกคน กินตีวิตย้อมใจหน่อยวะ ก็ไม่ได้เนี่ยสรุปถ้าหากชอบคลิปแบบนี้หรือว่าอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะ บ๊ายบาย เมื่อกี้มีคนแซวว่ายูทูบเบอร์ด้วยว่ะ <laughs> โคตรเขินเลยทำอะไรแบบนี้